จิลและจิมอยู่ในสหรัฐอเมริกา วันหนึ่ง จิมเดินทางไปทำงานที่ยุโรป จิลคิดถึงเขามาก เธอก็เลยโทรหาเขา เธอขอให้จิมถ่ายเซลฟี่และส่งให้เธอดูหน่อย เขาตกลง แต่จิลโกรธทันทีที่เห็นภาพ จิม คุณเป็นคนโกหก ทำไมจิลถึงรู้ล่ะ ยุโรปและอเมริกาอยู่คนละ time zone กัน แต่ว่าในรูปของจิมมันเป็นเวลาเที่ยงวัน นั่นคือเวลาของอเมริกา เขาก็อยู่ในอเมริกานั่นแหละ คุณหาซอมบี้ในภาพนี้เจอไหม อยู่นี่ไง แล้วสกีรีสอร์ทแห่งนี้ล่ะ คุณเห็นซอมบี้บ้างหรือเปล่า ฉันเอง ทีนี้มาดูกันว่าคุณจะหาซอมบี้ในสวนสนุกแห่งนี้เจอไหม มันซ่อนอยู่ตรงนี้ ธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในเมืองถูกปล้นเมื่อคืน ตำรวจท้องที่สืบสวนคดีนี้และพบผู้ต้องสงสัยสองคน ตำรวจไปค้นบ้านของพวกเขา ตำรวจเจอเงื่อนงำแล้วก็รู้ว่าใครคือคนร้าย เขารู้ได้ยังไง ลองดูที่ผนังสิ มันมีรูปที่เหมือนกันทั้งสองบ้าน แต่อันนี้กลับหัวกลับหาง มันอาจมีของที่ปล้นมาซ่อนอยู่ด้านหลัง จับได้แล้ว คุณครูมีดินสอสี ยี่สิบเอ็ด แท่ง เป็นสีแดง เจ็ด แท่ง สีเหลือง เจ็ด แท่ง และสีน้ำเงิน เจ็ด แท่ง เธอต้องแบ่งมันออกเป็นสองกอง เพื่อให้กองหนึ่งมีดินสอสีแดงน้อยกว่ากองที่สอง สามเท่า และกองที่สองควรมีดินสอสีเหลืองน้อยกว่ากองแรกสองเท่า แต่ละกองจะมีปากกาสีน้ำเงินกี่ด้ามไม่มีเลย เพราะว่าครูมีดินสอ ยี่สิบเอ็ด แท่งนะ ไม่ใช่ปากกา คุณเรียงสีเทียนเหล่านี้ใหม่และสร้างเป็นสามเหลี่ยมสี่อันได้ไหม ในการไขปริศนานี้คุณต้องคิดนอกกรอบนิดนึง และนี่คือคำตอบที่ถูกต้อง ทีนี้อันนี้จะยากขึ้นมาหน่อย คุณย้ายดินสอสีแค่สองแท่งเพื่อสร้างสี่เหลี่ยมสองอันได้หรือไม่ พร้อมดูเฉลยหรือยัง นี่ไงล่ะ ดอนน่าไปซูเปอร์มาร์เก็ตและเห็นอะไรแปลกๆ มีผู้หญิงสองคนที่ตั้งท้องอยู่ แต่หนึ่งในนั้นเพิ่งขโมยแตงโมไป คุณเดาได้ไหมว่าใคร ผู้หญิงคนที่สามเธอใส่ส้นสูงอยู่ ว่าที่คุณแม่เขาไม่ใส่ส้นสูงไปร้านขายของหรอก คิตตี้ตื่นขึ้นมาในห้องใต้ดินที่น่ากลัว เธอต้องเปิดประตูบานนี้เพื่อหนีไป คุณเดาลำดับที่ถูกต้องในการกดปุ่มได้หรือเปล่า คิตตี้ต้องสร้างคำว่า unlock จากตัวอักษรตัวแรกของอีโมจิแต่ละตัว ดังนั้นเธอควรกดปุ่มตามลำดับต่อไปนี้ Unicorn Nose Lobster Onion Cactus Kiss สำเร็จแล้ว วันนี้เป็นวันเกิดของแคสซี่ เธอเอาเค้กมาที่ทำงานเพื่อฉลองกับเพื่อนร่วมงาน สแตน เจมม่า และโรซี่ แคสซี่แกะเค้กในครัวของออฟฟิศ แต่จู่ๆคุณยายก็โทรมาหา และแคสซี่ก็ออกไปคุยกับยายข้างนอก หลังจากนั้นไม่นานแคสซี่กลับมาและพบว่าเค้กวันเกิดที่อุตส่าห์ซื้อมาลงไปอยู่บนพื้นซะแล้ว เธอจึงถามทุกคน สแตนบอกว่า ผมส่งอีเมลสำคัญอยู่ ไม่ได้มองไปที่ห้องครัวเลยอะแต่ผมว่าเป็นเจมม่านะ เธอน่ะไม่ได้จริงใจกับคุณหรอก เจมม่าพูดว่า ฉันไปล้างมืออยู่ในห้องน้ำพอกลับมาก็เห็นเค้กอยู่บนพื้นแล้วอะ ส่วนโรซี่บอกว่า ฉันไม่รู้เลยนะว่าเกิดอะไรขึ้น ฉันไปที่ฝั่งตรงข้ามของห้องเพื่อเปิดเครื่องชงกาแฟ แล้วฉันก็ทำคาปูชิโน่มาให้ทุกคนด้วยล่ะ ใครโกหก เครื่องชงกาแฟมันปิดอยู่ แล้วแก้วกาแฟก็ว่างเปล่า ดังนั้นโรซี่จึงโกหก เธอยุ่งอยู่กับการทำอย่างอื่นตอนที่แคสซี่ไม่อยู่ นักสืบโบลต์กำลังกินอาหารกลางวันที่คาเฟ่ร้านโปรด เขามองผ่านหน้าต่างไปและเห็นเซลดาเพื่อนบ้านของเขากำลังรีบกลับบ้าน บ้านของทั้งคู่อยู่ข้างร้านกาแฟ ทันใดนั้นเซลดาก็วิ่งกลับมาหานักสืบโบลต์ขอร้อง ช่วยฉันด้วย อพาร์ตเมนต์ของฉันถูกงัดตอนฉันไม่อยู่ ฉันไม่ได้แตะต้องอะไรเลยอ่ะ ฉันรีบมาที่นี่ทันทีเพื่อตามหาคุณ นักสืบโบลต์ไปดูสถานที่เกิดเหตุ เขามองไปรอบๆ แล้วก็พูดว่า เลิกเพ้อเจ้อได้แล้ว เซลดาไม่มีใครปล้นหรอก เขารู้ได้ยังไงเนี่ยดูที่ร่มอันนี้สิ เซลดาพกมันไปด้วยตอนที่เธอรีบกลับบ้าน แต่เธอบอกนักสืบว่าเธอไม่ได้แตะต้องอะไรในที่เกิดเหตุเลย เธอเพิ่งโยนสิ่งของของเธอไปรอบๆห้อง เพื่อให้ดูเหมือนเป็นการโจรกรรมมากกว่า ลองดูคนแปลกๆกลุ่มนี้สิ หนึ่งในนั้นคือแวมไพร์ตัวจริง คุณเดาได้ไหมว่าใคร ผู้ชายคนที่สอง ผู้ชายคนแรกแค่กำลังดื่มเครื่องดื่มสีแดง ผู้หญิงคนนี้ก็แค่แต่งชุดคอสเพลย์ ส่วนผู้ชายทางขวาก็กำลังถ่ายเซลฟี่ ซึ่งหมายความว่าเขาปรากฏตัวอยู่ในกล้อง ดังนั้นเขาจึงเป็นมนุษย์ เจฟโทรหาตำรวจแต่เช้า เพื่อนบ้านโค่นต้นไม้มาทับรถผมครับ ตำรวจก็รีบไปทันที เกิดอะไรขึ้นครับ ผมกับเพื่อนบ้านทะเลาะกันเมื่อคืนน่ะ ตอนผมกำลังจะเข้านอน ผมเห็นเขายืนอยู่หน้ารถผม พอตอนเช้า ผมจะขับรถออกไปทำงานก็เจอแบบนี้เลย ถึงรถผมจะเก่าแล้ว แต่เขาก็ต้องจ่ายค่าเสียหายนะ ตำรวจสอบสวนเพื่อนบ้านของเจฟ เขาบอกว่า เจฟเป็นคนแปลกๆ เขาว่าชอบหาเรื่องทะเลาะโดยไม่มีเหตุผลเสมอ ผมไม่ได้ทำอะไรรถเขาเลยนะ ผมหลับยาวทั้งคืน ตำรวจไปตรวจสอบรถ แล้วรู้ทันทีเลยว่าเพื่อนบ้านคนไหนโกหก ใครโค่นต้นไม้ คุณเดาได้ไหมเจฟ เขาใช้ขวานอันนี้ฟันต้นไม้ แล้วพยายามใส่ร้ายเพื่อนบ้านเพื่อเรียกร้องค่าเสียหาย ไมค์เป็นนักบินอวกาศ ทีมของเขามีสมาชิกอีกสองคน พวกเขาเป็นฝาแฝดกัน ร็อบกับบ๊อบ พวกเขาไปดาวอังคารมานานหนึ่งเดือน เพื่อศึกษารูปแบบชีวิตที่นั่น เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว และวันนี้พวกเขาต้องกลับมาที่โลก ไมค์ไปทักทายเพื่อนร่วมงานของเขา แต่เขากลับพบคนที่เหมือนกันหกคนอยู่ในยานอวกาศไมค์รู้ดีว่ามนุษย์ดาวอังคารสามารถเปลี่ยนรูปร่างเป็นอะไรก็ได้ เขาควรพาคนไหนกลับมาบ้าง นักบินอวกาศคนนี้มีสามนิ้ว สีผมของผู้ชายคนนี้ดูไม่ปกติ เจ้าตัวนี้ลืมใส่หูแบบมนุษย์ และผู้ชายคนนี้มีสีตาไม่เหมือนคนอื่น ดังนั้นร็อบและบ๊อบตัวจริงอยู่ตรงนี้ มีอะไรที่ผิดปกติ ผู้รักษาประตูกำลังถือไม้เทนนิสอยู่ แล้วทำไมพวกเขาถึงต้องใช้ลูกฮอกกี้สองลูก เซลลี่ดาวน์โหลดแอปหาคู่ หวังจะได้พบรักครั้งใหม่ เธอถูกใจผู้ชายหลายคน พวกเขาเริ่มแชทและส่งภาพเซลฟี่ให้ดู ผู้ชายทั้งสามคนอ้างว่าเป็นโสดและอยู่คนเดียว แต่มีแค่คนเดียวเท่านั้นที่พูดความจริง คุณเดาออกไหมว่าใครผู้ชายคนแรกส่งภาพเซลฟี่จากห้องน้ำของเขา เขาสวมเสื้อคลุมอาบน้ำ แต่ว่าดันมีเสื้อคลุมอาบน้ำผ้าไหมอีกตัวแขวนอยู่ด้านหลัง เป็นสีชมพูและตัวเล็ก ถ้าเขาอยู่คนเดียวแล้วมันมายังไงอะ เห็นได้ชัดเลยว่าผู้ชายคนที่สองชอบเครื่องประดับ เขาสวมแหวนทุกนิ้วเลย รวมถึงนิ้วนางด้วย ดังนั้นเขาอาจจะแต่งงานแล้ว ผู้ชายคนที่สามเท่านั้นที่พูดความจริง และเซลลี่ควรให้โอกาสเขานะ อาชญากรอันตรายแหกคุกออกมา ตำรวจกำลังไล่ล่าเขา และเส้นทางก็พาพวกเขาเข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆ พวกเขาสอบถามชาวบ้านและตรวจเช็คไร่นา ไม่นานพวกเขาก็เจอชาวไร่อยู่ในไร่ข้าวโพด นักสืบถามว่าเขาเคยเห็นคนแปลกหน้าที่น่าสงสัยหรือเปล่า ขอโทษนะ ผมไม่ได้สนใจจะมองอะไรเลยอ่ะ ผมกำลังยุ่งอยู่กับการเก็บข้าวโพด นี่มันก็ใกล้มืดแล้วอ่ะ ต้องรีบเก็บเกี่ยวให้เร็วที่สุด นักสืบรู้ทันทีว่าชายคนนี้เป็นอาชญากรที่พวกเขาต้องการตัว รู้ได้ยังไง ข้าวโพดไม่ได้เก็บเกี่ยวกันแบบนี้ เขาไม่ใช่ชาวไร่ตัวจริงแน่ๆ คุณเห็นรายละเอียดแปลกๆไหม โทรศัพท์ไม่ได้เสียบปลั๊ก และแล็ปท็อปก็ไม่มีแป้นพิมพ์ มีอะไรแปลกๆในภาพนี้นะ ดูผู้ชายคนนี้สิ เขาตกปลาแบบพิลึกพิลึกนะ แล้วภาพนี้ล่ะ พวกเขาทำอะไรผิดไป ผู้หญิงคนนี้กำลังเล่นสเก็ตบนทางเท้า